ก็ต้องเย็บอย่างนี้เลยพี่น้องกว่าจะเสร็จนั่นแหละ เย็บเรื่อยๆครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อันนี้คือ <coughs> ฝาอ่านแดงดำนะครับ สูงต่ำ คุณประกอบกำลังจะเย็บครับ เดี๋ยวเย็บเสร็จก็จะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องเย็บก่อนนะครับ มันต้องเย็บสักก่อน เดี๋ยวเย็บสักก่อนลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเย็บก่อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดีว่าเป็นยังไง นี่ต่ำลองครอบดูก่อนเนาะ มันก็เหมือนเขย่ากันแหละ ต่ำนะครับ ต่ำแล้วลอง อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย เหมือนเขย่าเลยเนี่ย เหมือนกัน สูง อันนี้เพิ่งเย็บเสร็จนะ ยังไม่ได้ปิดเลื่อนตอก ปิดที่ชาร์จกันเลยก็ยังไม่ได้นั่นเองไหมเนี่ย เพราะมันต้องตั้งก่อน สูงแล้วไม่ให้มันทำงานอย่างเงี้ย ต่ำให้ทำงานก็ว่าไปนะครับ ต่ำทำงาน ก็เหมือนเราเขย่าจริงเนี่ย เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม เนี่ยอย่างพวกสิบแต้มอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะเนี่ย ตามหลักจริงๆมันก็ต้องอ่านด้วยนะ เขย่าเลย มันอ่านอยู่แล้วหรอกเนี่ย แต่ถามว่ามีผิดพลาดไหมมีเหมือนกันนะ บางทีมันก็เด็นออกไปไกลเกินอ่ะ เห็นไหมครับสูงอ่ะ บางทีมันก็เด็นไปไกลเกินอ่ะ เอาเนี่ยมันก็ยังบอกสูงอยู่ เห็นไหมครับ อ่า มันบอกมาแล้วว่าต่ำ ครับ มันบอกว่าต่ำ บางทีก็ซวยนะ สี่สี่ห้า สี่สี่หก หกสี่เอี่ยวเงี้ย เฮ้ย จะคิดนะ อ่า เห็นไหม จริงยังบอกไหม เนี่ย อย่างเงี้ยมันอ่านแล้ว เนี่ย มันบอกอีกเหมือนเดิมเลย บอกว่าต่ำ แต่ถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ก็ถือว่าซวยสุดเลยนะ ห้าห้าสี่ เอ้ย สี่สี่ห้า สี่สี่หก หกสี่เอี่ยวอะไรพวกเนี้ย นะ เนี่ย ต่ำก็จะบอกว่าเป็นต่ำ เก้าสิบถึงร้อยนะเนี้ย อันนี้มันยังรู้นะ ไม่ใช่อย่างเดานะเนี้ย ดูดิ มันจะต่ำให้เราเท่าไหร่ หกสามสองไง เนี่ย มันมาใกล้เคียงแล้ว ถ้ามาหกสามสองไม่ทำการต้องบิดตรงเนี้ยนิดนึง แต่นี่ผมยังไม่ได้ปรับมันนะครับ คนเล่นต้องไปปรับเองนิดนึง ผมตั้งแค่ได้ประมาณนี้ ดูดิมันบอกว่าต่ำ มันจะต่ำกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เนี่ย มันยังบอกต่ำอยู่ ไม่รู้ว่าสิบแต้มลงมาไหม เฉียวกันแหละ แดงเห็นไหม มันจังหวะตรงตัวอ่านพอดีแดงอ่ะ เห็นไหม มีแดง ถ้าลองไม่มีแดงแล้วเนี่ย เห็นไหม มันจะเงียบเลยเห็นไหม จังหวะมันมีแดงมันตรงกับตัวอ่านมันพอดีอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยมาแล้ว อาจจะแดงสูงตัวเนี้ย นั่นฮะ อาจจะแดงสูงเห็นไหม ไฟมันจะแวบนึงเลยละ อ้าว มาแล้ว มันบอกว่าเป็นต่ำ ถ้าหกสี่เอก็ซวยสุดเลย นะฮะ มันบอกเป็นต่ำ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนี้ ยังบอกเป็นต่ำอยู่ นี่เห็นไหม อย่างนี้ครับ ฝาอ่านแดงดำครับเพิ่งเย็บเสร็จเมื่อกี้ เนี่ยมันยังบอกเป็นต่ำอยู่ดวงของมันซวยอย่างที่ว่านะ ฮะฮะมันตรงกล้องพอดีมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าไม่มีแดงไม่มีดำเอ้ยไม่มีแดงเลยมันก็จะไม่ทำงานแหละ เนี่ยมันยังบอกอยู่ เห็นไหมห้าสามเอี่ยว ลอง เอฟ ซี ดูยังบอกต่ำอยู่ ลองดูสักห้าขวดเดือนมันสูงมันจะเป็นยังไง ต่ำต่ำต่ำโคตรต่ำเลย อันนี้เปิดแล้วไม่ต้องรอแล้วมันบอกว่าต่ำแล้วเนี่ยหกสามสองไม่ใกล้เคียงแล้วถ้าไม่ให้มันทำงานก็ต้องบิดตรงนี้กลับไปนิดนึงครับ นะครับแค่นี้พอละต่อไปหกสามสองมันจะไม่ทำงานทีเนี้ย เนี่ยแดงสูงแต่จักจักอย่างเงี้ย อ่าใช่ไหมเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ อ่าอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์เป็นต่ำ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าไม่ซวยอย่างที่ว่า อ่าแดงใหญ่อีกมันโดนตรงกล้องพอดีแดงใหญ่อ่ะ ก็คือสั่นมาแดงก็สิบแต้มแค่นั้นแหละส่วนมากจะไม่มีอะไรหรอก เอ๊ะมันมีแดง เพราะมันมันอ่านแดงดำอยู่แล้ว ถ้ามีแดงมาก็จะส่งให้เราอยู่อย่างนี้ครับเนี่ยลองดูงี้ก็ได้เอาถ้าอยากรู้จะฟันธงเลยเนี่ยเอาหงายดำขึ้นมาเลยใส่กันเลย เห็นไหมทำไงมันก็ไม่ทำงานถ้าดำสูงจริงๆเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย ไม่ทำงานหรอกครับ เนี่ยยากเอาถ้าลองเป็นแดงต่ำดิเอาเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย น่ะเห็นไหมมาแล้ว เห็นไหม คือมันอ่านมันอ่านแยกให้เราอ่ะแค่นั้นเอง โอเคสนใจไงก็ประมาณนี้ด้วยเดี๋ยวปิดก่อน ฝาก่อน นี่ครับรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะเสียบเข้าไปเลยเสียบนอนเข็มไปเลยครับเสร็จแล้ว ต่ำเนี่ยอ่านแดงดำครับสูงต่ำ ก็เก้าสิบถึงร้อยเห็นไหมก็ประมาณนี้แหละเล่นคนเดียวได้พกกล่องคนเดียวเลย ไม่ต้องไปพกหลายคน ลูกใสลูกขาวลูกขุ่นก็ไปปรับตรงหัวกล่องนี่แหละ ปรับไว้ด้วยพี่น้อง ไปไม่ได้ตัดไฟไว้จบแล้ว ชาร์จไฟทีก็เล่นเป็นวันเป็นคืนยังไม่หมดเลยโอเคประมาณนี้ครับ